สำหรับบทนี้เราก็จะมารู้จักการใช้งาน Flash เบื้องต้นกันก่อนนะครับสำหรับการสร้างงานเล็กๆน้อยๆแล้วก็การปรับแต่ง Flash เบื้องต้น บวกกับการบันทึกแล้วก็การเปิด Flash ขึ้นมาใหม่ อันดับแรกเมื่อเราทำการสร้าง Document ใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะเห็นเครื่องมือแล้วก็รูปร่างหน้าตาของ Flash เป็นลักษณะนี้แล้ว เราก็จะมาทำการกำหนด Space นะครับ หรือว่าพื้นที่การทำงาน ให้มีขนาดที่เราต้องการ รูปแบบของการทำงานทั่วๆไปนะครับ ก็จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ 800 คูณ 600 พิกเซล ซึ่งเราสามารถกำหนดไซส์ได้ตรงนี้นะครับ ก็คือในส่วนของหน้าต่าง Property ตรงนี้นี่เอง ในส่วนของ Property ตรงนี้นั้นเราก็สามารถปรับไซส์ได้นะครับ ก็คือกำหนดจาก 550 เป็น 800 แล้วก็คลิกจากในส่วน 400 ตรงนี้นะครับ ก็เป็น 600 ก็มักจะเป็นขนาดมาตรฐานที่มีการใช้งานทั่วๆไป แล้วก็คลิกสังเกตว่าพื้นที่ก็จะใหญ่เพิ่มมากขึ้นนะครับ สังเกตจากจุดนี้นะครับ ก็คือจุดในการแสดงพื้นที่ลักษณะตรงนี้ก็มีการแสดงพื้นที่ 100% ทำให้หน้าจอของเรานั้นไม่พอที่จะเห็นในรูปแบบการทำงาน เราก็สามารถย่อลงมาได้นะครับ เป็น 50% หรือจะพิมพ์ตามต้องการเป็น 75% แล้วกด Enter ก็จะได้ประมาณ 75% หรือเราจะปรับเป็นรูปแบบ Fit in Window ก็จะถูกปรับให้หน้าจอนั้นมีขนาดพื้นที่เต็มพอดีกับหน้าจอของเรา ซึ่งเมื่อเราทำการปรับแต่งหน้าจอนะครับ เช่นผมทำการยืดไทม์ไลน์ลงมา โดยการคลิกแล้วก็ลากลง หน้าจอก็จะถูกปรับให้มีความพอดีกัน ผมก็คลิกไปที่ไทม์ไลน์แล้วก็เพิ่มขึ้นไปเหมือนเดิม เอาละครับ เราก็จะมาดูรูปแบบการใช้งานเบื้องต้นคร่าวๆกันก่อน เอาเป็นว่าผมทำการสร้างภาพสี่เหลี่ยมขึ้นมา ซึ่งภาพสี่เหลี่ยมนี้นะครับ ก็จะเป็นพื้นสีเขียว และจะมีเส้นขอบตัดด้วยสีดำ สังเกตได้จากจุดนี้นะครับ ก็คือพื้นสีเขียวเป็นรูปถังสี แล้วก็รูปดินสอนะครับ แสดงเส้นขอบเป็นสีดำ เราจะสามารถทำการเปลี่ยนสีได้ตามต้องการนะครับ โดยที่ผมคลิกไปที่สี่เหลี่ยม แล้วก็เลือกทำการดับเบิลคลิกไปที่ถังสี และเลือกสีตามต้องการ สีนี้ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไป นอกจากนี้นะครับ ในส่วนของ Select Tool หรือว่าลูกศรตัวนี้นั้นก็ยังสามารถที่จะทำการปรับแต่งภาพสี่เหลี่ยมนี้ได้ด้วยนะครับ โดยการนำลูกศรนี้นะครับ ไปวางแล้วก็ทำการลาก สังเกตนะครับว่าเราจะลากเอาสีออกมาจากเส้นกรอบ เมื่อเราลากออกมาในลักษณะนี้แล้วนะครับ ผมจะทำการบันทึกเก็บไฟล์งานตัวนี้ขึ้นไปก่อน แล้วก็จะทำการเปิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะไปที่ไฟล์ แล้วก็เลือก Save As จากตรงนี้ผมก็จะตั้งชื่อเป็น First เป็นงานแรกของเรา เซฟเป็นรูปแบบของนามสกุล FLA ก็คือนามสกุลของไฟล์ต้นฉบับของงาน Flash นั่นเอง แล้วก็บันทึกไป เพียงเท่านี้เราก็บันทึกงานได้แล้วนะครับ แล้วก็ทำการปิดงานออกไป เมื่อเราต้องการเปิดงานใหม่ขึ้นมานะครับ เราก็ไปเลือกในส่วนของ Open ณ จุดนี้นะครับ หรือไปที่ไฟล์เลือก Open ตรงนี้ก็ได้นะครับ เราก็เลือกในส่วนงานของเรา แล้วก็กด Open ขึ้นมา ก็จะเปิดงานเก่าที่เราได้ทำการบันทึกเอาไว้ แล้วก็ทำการปรับหน้าจอนะครับ เพื่อให้เหมาะกับการใช้งาน ก็เป็นลักษณะนี้ นี่ก็เป็นบทเริ่มต้นนะครับในการใช้งาน Flash หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้ามาใช้งาน Flash กันอย่างจริงจังมากขึ้นครับ